สวัสดีครับผมโมเมรถสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบได้ 60-70% แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น พร้อมขับนะครับผม ลูกค้าจากสระบุรีนะครับกำหนดส่งรถวันอาทิตย์นี้นะครับผม จะเดินทางไปส่งรถ2คันนะครับผมไปกับคันสีแดงนะครับผม ลูกค้ารับทีเดียว2คันเลย แล้วก็คิวสร้าง ล็อตหน้านะครับผมอีก6คิวนะครับผม อีก6คิวที่จะขึ้นพร้อมกันนะครับผม ให้ดูนะครับ ตอนนี้แหลกพวงมาลัยเรายังไม่ได้ตั้งนะครับผมยังไม่ตั้งให้ตรง นี้ประกอบก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะวางเครื่องยกวางเครื่อง สายคันเร่งแล้วก็ติดตั้งเบาะก็เป็นอันเสร็จนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามคิวรถสร้างมาได้ครับผม ที่เบอร์ 088-2930366 นะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับที่เบอร์นี้นะครับผม จะเป็นโครงเข็นหรือพร้อมขับนะครับผม แต่ ตัวที่ ลูกค้ายกเครื่องมาให้เราติดตั้งจะรับเป็นบางรุ่นนะครับผมจะไม่รับทุกรุ่นนะครับ อย่างพวก125ที่เป็นสูบนอนอะไรอย่างเงี้ย จะไม่รับนะครับ จะรับแต่เป็นที่เป็นสูบตั้ง อย่างพวกไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับผมจะรับตัวนั้นนะครับเพราะว่า เราทำงานช่างอยู่ไม่กี่คนนะครับผมไม่สามารถ มีเวลาที่จะออกแบบใหม่อะไรให้ได้ครับเพราะว่าอีกอย่างเราไม่เคยทำนะครับผมว่าถ้าเกิดทำแล้วปุ๊บไม่ดีลูกค้าโทษเรานะครับแต่ตัวที่เป็นไลฟาน สูบตั้งเรารับประกันนะครับผมเพราะว่าเรา ใช้อยู่ แล้วก็กล้าการันตีนะครับผม ประมาณนี้ครับเก็บงานให้เนียบๆนะครับผม ให้ดูสี เนียนๆครับผม ความฉ่ำแวววาวนะครับ อย่างนี้เลยครับผมได้ประมาณนี้ทุกคันนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับผมละเอียดละเอียดไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพร้อมขับเลยนะครับผมมีเครื่อง เป็นตัวอเนกประสงค์นะครับ มีเพื่อนๆถามมา พี่ครับตัวอเนกประสงค์กับตัวไลฟาน ตัวไหนขี่สนุกขี่มันกว่ากันครับ ตัวนี้ เน้นแบบว่าง่ายๆครับผมเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกแค่นั้นครับ2อย่าง ก็ ขับสนุกเหมือนกันครับผม ตัวนี้ใช้เป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะออกตัวก็จะมีสั่นนิดนึงครับ เพราะว่ากำลังของเครื่องนะครับผม แต่ตัว Lifan 250 ราคาสูงหน่อย แต่ว่า ขับสนุกครับผม คือเราสามารถ ไล่เกียร์ได้ drift ได้ คือจะ feeling ในการขับจะนิ่มนวลกว่าครับผมออกตัวนิ่มๆครับผม แต่ตัวนี้ก็จะมีออกตัวสั่นๆนิดนึง แต่พอระยะเราเหยียบประมาณสัก4 40 ขึ้นไป 40 50 อะไรประมาณเนี้ย รถก็จะ เบาการสั่นเลยครับผม คือจะนิ่มเลยครับผม จะไม่ค่อยมี สั่นเหมือนออกตัวละ เพราะว่าพอรอบปลายๆรอบสูงเงี้ยมันก็จะนิ่มครับผม แต่ออกตัวก็จะมีสั่นนิดนึง แต่เหมาะ ตัวนี้เหมาะไปขี่กับทางเรียบครับผม เครื่องอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ไม่เหมาะกับทางขรุขระอะไรนี้ครับผม เพราะว่ามันก็สั่นนิดนึง ก็อยู่ที่งบประมาณของลูกค้าครับผม ถ้าอยากได้เป็นตัวเริ่มต้นตัวนี้ก็ 33,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าขนส่งนะครับผม แล้วก็ตัว Lifan 250 อยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ เป็น Lifan 210 สตาร์ทมือนะครับ 5 เกียร์ มานี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูพวงมาลัย นิ่มมากครับผม พวงมาลัย นี่เราอัปเกรด rack เป็นตัวนี้ให้หมดแล้วนะครับผมตัวล่าสุดใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็น rack ตัวนี้อยากต้องการให้เข้าโค้งหนึบๆกว่านี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็น rack ตัวที่ใส่กับตัว Lifan นะครับผม เพิ่มเงินอีก 1,500 บาทนะครับผมจะได้ตัวนั้นนะครับ ให้ดูเบรก ตัวนี้เป็นปั๊มกระทุ้งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโมเมรถสร้างด้วยนะครับผม โอเค ถ้าอยากสอบถามอะไรสอบถามคิวสร้างก็ add ไลน์มาได้ครับที่เบอร์ 0882930366 นะครับ เดี๋ยวนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ